ที่ผมบอกให้เลยครับ เป็นการรวมเอาก็คือเวนเท เวนเททิ้งครับ บวกกับ คาน ดิโอนะครับ เวนเททิ้งกับคานดิโอ ทีนี้ในตลาดสดตลาดแห้งเนี่ยครับเขาก็มีของเขาอยู่ใช่ไหมฮะแต่ในความเป็นสไตล์นี้นะครับก็คือเราใช้ตัวนี้ นะครับ นอกจากใช้ตัวนี้แล้วเสร็จปุ๊บไอจุดที่ตลาดสดตลาดแห้งน่าจะยังไม่ไม่รู้ว่าได้ทำหรือเปล่าก็คือเท่ากับ เท่ากับอะไรครับการเคลื่อนที่ เพราะส่วนมากเนี่ยผมดูแล้วอยู่กับที่นะครับเพราะฉะนั้นตัวของ beginning เนี่ยครับ ให้สังเกตให้ดีครับตุ๊บตับ นะครับ ตุ๊บตับมันยังไงฮะมันถี่ ตุ๊บตับถี่ดีดบนไม่ดีดล่างเราต้องการดีดล่างนึกออกไหมฮะหรือแม้แต่ เอ่อมันดีดบนหรือดีดล่างเราต้องรู้ความหมายนึกออกไหมครับเมื่อคอรสอของ ตุ๊บตับ หรือทีทีหรือทุบทับจังที่ว่าเนี่ยครับ มันดีดฟังให้ดีนะครับมันเป็นเป็นเป็นเชิงเส้นนะครับเขาเรียกว่าช่วงสั้น ช่วงสั้น ช่วงสั้นดีดที เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สิ่งที่สิ่งที่สิ่งที่อะไรครับสิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือช่วงสั้นดีดที ช่วงยาว ดีดต่ำ เห็นไหมครับช่วงยาวแต่ดีดต่ำ นึกออกไหมฮะอันเนี้ย เราจะต้องรู้ความหมายพอเรารู้ความหมาย ถามว่าแล้วเวลาเกิดขึ้นทำยังไงแก้ไงแก้ด้วยการอะไรครับเมื่อ ช่วงสั้นดีดที หยุดครับ หยุดแล้วมาใส่หกสิบสามครับ เห็นไหมหกสิบสามหารด้วยอะไรครับแตะ แตะเหนื่อย พอหารด้วยแตะเหนื่อยเสร็จปุ๊บเราทำกระบวนการของอะไรครับผม ดูด รอทนดื้อคาย แน่นอนโฟกัสเลยครับว่าจุดที่ทน เหมือนไหมเหมือนนะครับหอมออึนอเหมือนนะไม่ใช่มึนนะเหมือนหัวไหม ถ้าเหมือนหัว เราทำอะไรครับเดรนออกเลยครับ คายทิ้งเลยนะฮะทิ้งไปก่อนเลยเสร็จปุ๊บเราค่อยกลับไปกระตุ้นใหม่คือจะนอนหรือนั่งจนเป็นหายใจปกติพอเป็นหายใจปกติมา beginning ต่อ สำคัญว่าตอน beginning อย่าเร็วครับห้ามเลยครับช้า เห็นไหมต้องช้าครับแค่นั้นเองครับฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันสวัสดีครับ